อันยังตอนนี้มาสอนตามหาสูตรของ bela นะคะ โอเค สูตรกิฟแคทเนาะไม่แน่ใจว่านางจะเปลี่ยนชื่อไปหรือไม่ <laughs> นะจ๊ะ โอเค ก็พิมพ์ว่า TM นี่นะคะก็จะเจอเลยนางปิดรับแอดก็ไปปักหมุดนางไว้นะคะนะเราเลื่อนมาสุดใดก็จะเห็น นี่นางก็น่าจะเปลี่ยนไปบ่อยๆ นั่นแหละ เพราะตอนนี้อันเก่ามันจะเป็นรูปภาพอื่น น่าจะอันนั้นแหละ แต่อันนี้เป็นอันนี้นะคะ โอเค คุณนาง bela ไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนชื่อตอนไหนนะคะ วันนี้ก็มาสอนแค่นี้แหละลาไปก่อนจะบายบู